สวัสดีครับ และนี่ก็คือช่องป้ายยา วันนี้ผมมีโคมไฟอัจฉริยะจาก Xiaomi มารีวิวให้ได้รู้จักกัน ก็คือรุ่นนี้เลย นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น Xiaomi Lamp วัน เอส นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าบาท ความพิเศษของมันก็คือ เป็นโคมไฟที่สามารถเชื่อมต่อกับ Apple Home หรือ แอป Mi Home ได้ ก็คือสามารถสั่งงานด้วยเสียง อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ย มีดีไซน์ที่มินิมอล แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิแสงได้ ให้เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น อุณหภูมิแสงที่เหมาะกับการอ่านหนังสือ เหมาะกับการเล่นคอมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวภายในกล่องจะมีอะไรและใช้งานแล้วเป็นยังไง ตามไปดูกันครับ มาเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูเลยดีกว่า นี่เป็นกล่องเลยหน้าตาอย่างนี้ นี่นะครับ เปิดมาไหนดูมีอะไรบ้าง มีกล่องเล็กๆกล่องนึง เดี๋ยวดูกันว่าในกล่องให้อะไรมา นี่เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ นี้จ่ายไฟ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ มีคู่มือ คู่มืออันนี้ เอ่อ ร้านที่ผมซื้อมานี้ก็ให้คู่มือเป็นภาษาจีนนะ ไม่รู้ว่าจะมีรุ่นภาษาอังกฤษหรือเปล่า แต่อันนี้เป็นคู่มือภาษาจีนครับ อ่า แล้วนี่ก็เป็นตัวโคมไฟ ในกล่องมีแค่นี้แหละ ทะแดน ก็จะเป็นตัวโคมไฟอันนี้ เห็นนะ เขามี ใช้งานการใช้งาน แน่นอนว่า ผมอ่านไม่ออก แต่ดูจากภาพก็ กดเปิด แล้วกดแล้วหมุนเพื่อเปลี่ยนสีอะไรครับ ไม่น่ามีอะไร แล้วก็หมุนปรับความสว่าง อันนี้ถ้าใครเคยใช้ พวก light bar หรือโคมไฟของ Xiaomi มาก่อน น่าจะคุ้นเคยกับการกดปุ่มสไตล์นี้อยู่แล้ว ก็คือมีหมุนธรรมดาแล้วกดแล้วหมุน นะ เดี๋ยว นี่เป็นตัวโคมไฟนะครับ น้ำหนักก็พอควรนะ วัสดุดูดีกว่าที่คิด เป็นพลาสติกแต่ว่า ดูแข็งแรงอยู่นะครับผม ด้านล่างก็ไม่มีอะไรเป็นฐานเฉยๆ ตรงนี้มีสวิตช์ ตรงท้าย นี่มองเห็นไหม ตรงท้ายก็จะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์ที่เขาให้มา อันนี้ก็ มียางล็อกให้ด้วย ผมติดตัวยางกลับไปก่อน อ่า เดี๋ยวผมไปเสียบปลั๊กก่อนแล้วกันนะ สักครู่ครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็ได้เสียบปลั๊กแล้วก็เชื่อมต่อตัวโคมไฟเข้ากับแอป บนสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองใช้แบบไม่ใช้มือถือก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ไม่ต้องแปลกใจที่เห็นห้องมืดเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ไฟจากนี่เป็นหลัก ตัวโคมไฟเนี่ยถ้าเรากดทีหนึ่งก็จะเป็นการเปิดไฟอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราหมุนซ้ายหมุนขวาก็จะเป็นการ หรี่แสงแล้วก็เพิ่มแสงแบบนี้ แต่ถ้าเรากดปุ่มไว้ด้วยเนี่ย แล้วก็หมุนก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิแสงนะครับเนี่ยปรับส้มแล้ว หมุนไปทางขวาก็จะเป็นอุณหภูมิเย็น แต่ว่า ถ้าเราใช้แอปเนี่ยมันก็จะ control ได้ละเอียดกว่า ซึ่งอันนี้ผมใช้ iPhone ผมก็เลยจะ เชื่อมต่อมันเข้ากับตัว Apple Home นะครับ นี่ ในนี้ก็จะสามารถมองเห็นไหม ปรับสีได้เลยแล้วผมปรับ ฟ้า อันนี้มันฟ้าอยู่แล้ว ผมปรับส้ม เห็นนะแสงของโคมไฟก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งพอมันอยู่ในตัว Apple Home แล้วเนี่ย เราก็สามารถสั่งงานผ่าน Siri ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองสั่งงานด้วยเสียงดูนะครับ
การสั่งการด้วยเสียง
อืม ปิดไฟใน Living Room
โอเค หลอดไฟในลิฟวิ่งรูมปิดให้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟ เปิดไฟใน Living Room
โอเค หลอดไฟในลิฟวิ่งรูมเปิดให้แล้ว
นะ เจ๋งอะแปดร้อยเองนะ ทำได้ขนาดนี้เลย ซึ่งตัวโคมไฟก็ มีเท่านี้แหละ ถ้าชอบก็ลองไปหาซื้อกันดู ตัวนี้อยู่ประมาณ แปดเก้าร้อย ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่น ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวทั้งตัววัสดุแล้วก็ความสามารถ ยังไงก็ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ช่องป้ายยา ไปละ บ๊ายบาย